สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้ก็คือ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ย เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ ถ้าเขาบอกอะไรกับคุณได้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะสำหรับคนที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้มาเลือกไพ่กันนะ แบ่งไพ่ออกเป็น4กองด้วยกันนะคะ มาดูกันว่าถ้าเขาบอกคุณได้เขาอยากจะบอกอะไรเนาะเดี๋ยวขออนุญาตนะหยิบเป็นตัวแทนนะคะ ไพ่ทั้ง4กองเนาะนะมาดูกันว่าถ้าเขาบอกคุณได้เขาอยากจะบอกอะไรคุณนะคะ ก่อนที่จะเลือกไพ่ทำสมาธิกันก่อนเนาะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสัก3ลมหายใจเนาะหรือจนกว่าจะรู้สึกสบายใจนะคะ หากคุณยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะก็กด pause ทำต่อไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกโอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆเคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะหายใจออกยาวๆส่งกระแสจิตผ่านดวงตาที่3ออกไปสัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธิเนาะ หากคุณยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็กด pause ทำต่อไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าโอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะเลือกกล่องไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะในหัวข้อที่ว่าความสัมพันธ์ไม่ค่อยชัดเจนถ้าเขาบอกอะไรกับคุณได้สักอย่างหนึ่งเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณเนาะ1 2 3หรือ4หากคุณยังรู้สึกสับสนอยู่ลองทำสมาธิอีกสักรอบหนึ่งนะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตาค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะ หากคุณยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็กด pause ทำต่อไปเรื่อยๆเนาะแต่ถ้าเกิดรู้สึกโอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกล่องไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะคะ หากคุณยังรู้สึกสับสนลองทำสมาธิอีกสักรอบสองรอบนะ ถ้ารอบสองรอบแล้วก็ยังสับสนอยู่ดี ให้ฟังคำนายมากกว่า1กองไปเลย แสดงว่าพลังงานของคุณอาจจะมีมากกว่า1กอง แต่ถ้าเกิดคุณเด็ดเดี่ยวก็สามารถเลือกกองเดียวได้ ใครที่ยังเลือกไม่ได้เดี๋ยวกด pause นะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำนายกันนะคะ ไล่ไปทีละกองนะ เริ่มต้นจากกองที่1ตามด้วยกองที่2 3 และ 4 ตามลำดับแบบนี้ ไปฟังคำนายกันเลยค่ะ มาค่ะ เริ่มต้นกันที่กองที่1นะ มาดูกันว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนาะ ถ้าเขาบอกอะไรกับคุณได้สักอย่างหนึ่ง เขาอยากจะบอกอะไรอะก่อนอื่นขอดูพลังงาน ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนว่ามันเป็นอย่างไรเนาะช่วงเวลานี้ ดูคลุมเครือจริงๆอะดูไม่ชัดเจนแล้วดูคุณคิดมาก ดูคุณกังวล ดูคนไม่สบายใจด้วยอะขอดูพลังงานของเขาหน่อยเนาะนะคะ ว่าถ้าเกิดเขาบอกอะไรคุณได้เนี่ย เขาอยากจะบอกอะไรเนาะ โอเค ถ้าดูจากพลังงานตรงนี้นะ ถ้าเขาบอกอะไรกับคุณได้สักอย่าง เขาน่าจะอยากบอกกับคุณว่า เขากำลังหาทาง ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันชัดเจนอยู่นะคะ คือดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาไม่ได้นิ่งนอนใจนะ หรือว่าไม่ได้ว่าไม่คิดเรื่องของคุณกับเขาเลยนะ เขาคิดถึงเรื่องของคุณกับเขาอยู่ตลอดเวลานะ เขาใส่ใจ เขาสนใจ เขาอาจจะทำเหมือนเป็นเล่น หรืออาจจะดูเหมือนกับว่า ไม่ได้สนใจ ไม่ได้ใส่ใจ แต่จริงๆแล้วลึกๆภายในใจอ่ะ เขาคิดหาหนทาง หรือหาวิธี หรือคิด วางแผนอะไรเกี่ยวเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอยู่ตลอดเวลานะ อย่าคิดว่าเขาไม่สนใจ อย่าคิดว่าเขาไม่ให้ความสำคัญ อย่าคิดว่าเขาไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณไม่ใช่เลยนะคะ เขาคิดหาทางที่จะชัดเจนกับคุณอยู่ เขาคิดหาทางที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีที่สุดอยู่นะ หรือว่าเขากำลังวางแผนอนาคตอะไรต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของคุณอยู่นะเพราะฉะนั้นแล้วดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่า เขาคิดเยอะหรือคิดเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่ไม่ให้ความสนใจ ไม่ใช่ไม่สนใจ ไม่ใช่ไม่คิดอะไรเลย ไม่ใช่ทำเป็นเล่นๆไปวันๆ ไม่ใช่เลยนะ เขาคิดเรื่องของคุณกับเขาอยู่ตลอดเวลานะ ใส่ใจสนใจอยู่ตลอดเวลา เขาแค่ไม่ได้แสดงออกนะคะ บางครั้งบางทีเขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจนะ หรืออาจจะบางครั้งบางทีอาจจะด้วย character ของเขานะ ที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนคุณเล่นๆนะ หรือไม่จริงจังไม่จริงใจแต่จริงความจริงแล้วต้องบอกว่าดูจากพลังงานตรงนี้ไม่ใช่เลยเขาคิดเรื่องของคุณตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าเขาพูดอะไรบางอย่างกับคุณได้สักอย่างหนึ่งสิ่งที่เขาอยากจะบอกก็คือว่า เขาตั้งใจที่จะทำให้ความรักเนี้ยเป็นความรักครั้งสุดท้ายตั้งใจที่จะ รักคุณไปยาวๆและตั้งใจนะที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันชัดเจนแล้วก็มั่นคงอยู่นะเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณคือเขาตั้งใจที่จะรักคุณตั้งใจที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันชัดเจนตั้งใจที่จะทำให้ความรักนี้เนี่ยมันหนักแน่นและมั่นคงอยู่นะเพราะนั้นแล้ว อย่าคิดว่าเขาไม่ได้สนใจอะไรเลยอย่าคิดว่าเขาทำไปเล่นๆเพราะความจริงแล้วเนี่ย เขาตั้งใจ ที่จะ รักคุณมากๆเลยนะคะโอ้เนาะ ใครรักนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาค่ะต่อกันที่กองที่2เนาะมาดูกันว่าถ้าเขาบอกอะไรกับคุณได้สักอย่างเขาอยากบอกอะไรกับคุณสำหรับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนาะอ่ะก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณกับเขาก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้างเนาะโอ้จริงๆแล้วดูก็ คุณรักเขามากเขาก็รู้สึกดีกับคุณมากเหมือนกันนะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรเนาะ ขออีกสัก2ใบแล้วกัน ดูคิดมากคิดเยอะคิดหนักในความสัมพันธ์นี้เหมือนกันเนาะ ถ้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่า เขาก็เครียดเหมือนกันนะที่ยังให้ความชัดเจนอะไรบางอย่างกับคุณไม่ได้อะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาไม่ได้สบายใจเลยที่ให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้เขาดูเครียดดูกังวลดูสับสนดูทุกข์เหมือนกันเพราะฉะนั้นหากเขาบอกอะไรกับคุณได้สักอย่างหนึ่งเขาอยากจะบอกกับคุณว่าเขาเองก็เครียดเขาเองก็ทุกข์เขาเองก็ไม่สบายใจ เขาเองอ่ะ ก็ไม่ได้รู้สึกดี เขาคิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณกับเขาอยู่ทุกวัน เขารักคุณมากแล้วดูเหมือนกับว่าเขา ก็อยากที่จะชัดเจนกับคุณนะ แล้วก็คิด หาหนทางที่จะชัดเจนกับคุณอยู่ตลอดเวลาเนาะหรืออาจจะคิดเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้สบายใจนะที่ความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนไม่ได้สบายใจนะที่ ความสัมพันธ์มันคลุมเครือนะคะหรือถ้าเกิดว่า บางครั้งบางทีที่มันมีความคลุมเครือมันเกิดจากจิตใจของเขาความกลัวของเขาความกังวลของเขาเองนะซึ่งเขาก็พยายามที่จะจัดการตัวเองอยู่ต้องบอกว่าดูจากพลังงานตรงนี้หากเขาบอกอะไรกับคุณได้สักอย่างหนึ่งน่าจะอยากจะบอกว่าเขาเองก็เครียดเขาเองก็ทุกข์เขาเองก็ไม่ได้สบายใจ นะเขาเข้าใจความรู้สึกของคุณทุกอย่างและเขาก็กำลังพยายามทำให้ความสัมพันธ์นี้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะ หากมันเป็นปัญหาที่ตัวเขาเองหากมันเป็นปัญหาที่ความคิดของเขาเองความกลัวความกังวลของเขาเองเขาก็กำลังพยายามจัดการตัวเองอยู่เพื่อที่จะชัดเจนกับคุณนั่นแหละเพราะนั้นสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณก็คือว่าเขารักคุณมากและเขากำลังพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอย่าคิดว่าเขาไม่ทุกข์อย่าคิดว่าเขาไม่สนใจอย่าคิดว่าเขาไม่ได้รู้สึกอะไรเขาก็เครียดเขาก็ทุกข์เขาก็มีความรู้สึกกังวลใจไม่สบายใจเหมือนกันแล้วก็กำลังพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้นให้มันดีที่สุดเพื่อให้คุณมีความสุขเหมือนกัน และสิ่งที่เขาอยากจะบอกอีกอย่างนึงก็คือว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่มีความสุขต้องบอกเลยว่าเขาก็ไม่ได้มีความสุขเหมือนกันเขาก็ทุกข์เช่นเดียวกันเหมือนกันกับคุณเลย เนาะ ใครรักคนนายอยู่ไหนแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาค่ะต่อกันที่กองที่3นะคะมาดูกันว่า เขาอยากบอกอะไรกับคุณความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนาะเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณอ่ะก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณก่อนว่าเป็นยังไงเนาะ ดูมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของความสัมพันธ์เหมือนกันเนาะนะคะหรือบางทีคุณอาจจะรู้สึกถอดใจไม่อยากจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วอะมันอึดอัดทรมานใจอะไรบางอย่างเนาะอ่ะขอดูพลังงานของเขาหน่อยว่าเขา อยากจะบอกโอ้ดูจากพลังงานตรงนี้ ชัดเจนแหละ ชัดเจนแล้วว่าดูจากพลังงานตรงนี้นะถ้าถามว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณนะต้องบอกเลยว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะ เขารู้ว่าคุณสำคัญสำหรับเขา เขารู้แล้วนะว่า ดูเหมือนกับว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณเนาะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ อ่ะกลับมาแล้วเนาะ ดูจากพลังงานตรงนี้นะต้องบอกเลยว่า เขารู้ตัวแล้วนะว่าคุณมีคุณค่าแล้วก็มีค่าสำหรับเขามากแค่ไหนดูจากพลังงานตรงนี้ ถ้า ให้เขาบอกอะไรกับคุณสักอย่างได้สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณก็คือว่าเขารู้แล้วนะว่าคุณมีค่าสำหรับเขามากแค่ไหนรู้แล้วว่าคุณมีความสำคัญต่อใจเขาอะมากเพียงใดและดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาจะแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณกับเขาให้ได้และเขาจะชัดเจนกับคุณค่ะโอ้เนาะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามันเหมือนกับว่าเขารู้หัวใจตัวเองแล้วนะรู้แล้วว่าคุณมีความสำคัญรู้แล้วว่าคุณมีค่ามากแค่ไหนรู้แล้วว่าคุณมีความสัมพันธ์เพียงใดเนาะแล้วดูเหมือนกับว่าเขากำลังพยายามที่จะแก้ไข ปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆก็แล้วแต่ในความสัมพันธ์นี้ให้ได้ดูเหมือนกับว่าเขาจะเอาจริงแล้วนะเขาจะชัดเจนกับคุณแล้วนะเขาจะ take action อะไรบางอย่างอย่างเอาจริงเอาจังแล้วนะเพื่อที่จะมาชัดเจนกับคุณเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณก็คือว่าขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเขานะคะเขารู้แล้วว่าคุณสำคัญกับเขามากเขารู้หัวใจตัวเองแล้วว่าคุณสำคัญกับเขามากแค่ไหนและเขากำลังทำทุกวิถีทางหรือแก้ไขปัญหาทุกอย่างนะเพื่อที่จะทำความสัมพันธ์นี้ให้มันชัดเจนมากขึ้นค่ะโอ้เนาะ เพราะฉะนั้นอีกอย่างหนึ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณก็คือรอหน่อยนะ อยากให้รอเขาหน่อยนะคะเขากำลังพยายาม ทำทุกสิ่งทุกอย่างแก้ไขปัญหาทุกอย่างเพื่อที่จะชัดเจนกับคุณค่ะโอ้เนาะ ใครรักนายอยู่ไหนแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ สุดท้ายแล้วค่ะกองที่4มาดูกันว่า ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณเนาะคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกับคุณเนี่ยเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณเนี่ยเขาก่อนว่าเป็นอย่างไรเนาะ ความสัมพันธ์ก็ดีอยู่นะแค่ไม่ชัดเจนเท่านั้นเองอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ โอ้โหดูจากพลังงานตรงนี้สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณตอนนี้เลยนะต้องบอกว่า เขาอยากจะบอกกับคุณให้คุณมั่นใจและแน่ใจว่ายังไงยังไงอ่ะเขาก็ชัดเจนกับคุณนะคะโอ้เนาะ ดูจากพลังงานตรงนี้นะต้องบอกเลยสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณมากๆเลยมันคือคำสัญญาและคำมั่นสัญญาที่หนักแน่นมากๆว่ายังไงยังไงเขาก็จะชัดเจนกับคุณ เขาเลือกคุณแล้วและเขาก็รักคุณมากและเขาก็อยากจะชัดเจนกับคุณและดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อชัดเจนกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณก็คือไม่ต้องห่วงเลยใจเขามันมีแค่คุณใจของเขามันเป็นของคุณ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยดูจากพลังงานตรงนี้ยังไงยังไงเขาชัดเจนกับคุณอย่างแน่นอนแล้วเขาก็จะ มันเหมือนเขาเลือกแล้วอะเขาเลือกแล้วเขาเลือกแล้วเขาตัดสินใจแล้วว่าเป็นคุณนะคะและเขามองว่า คุณเป็นคนที่ เขา หามานานนะมองหามานานตามหามานานคุณคือคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วเขาสบายใจ คุณเป็นคนที่มีผลต่อใจเขามากๆเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารหรืออยากจะบอกกับคุณเลยก็คือว่า ยังไงเขาก็เลือกคุณและเขาเลือกคุณแล้วด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวสิ่งใดเลยเพราะยังไงยังไงเขาก็เลือกคุณ อ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักใบแล้วกันว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรอีกเนาะโอ้โหดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย เขาคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา นะ คิดถึง โมเมนต์ดีๆคิดถึง ความสัมพันธ์ที่ดีเขามีความคลั่งรักคุณอยู่นะ คิดถึงโหยหามีความหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้มีความนึกถึงมีความคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา มีความหึงหวงห่วงคุณอยู่ตลอดเวลามีความรู้สึกว่าขาดคุณไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณก็คือว่า ยังไงเขาก็เลือกคุณ ยังไงเขาก็ชัดเจนกับคุณเพราะฉะนั้นเขาน่าจะอยากบอกกับคุณว่าคุณไม่ต้องเป็นห่วงแล้วก็รักษาตัวเองให้ดีอย่าไปหลงชอบใครอย่าไปหลงรักใครนะคะแล้วอย่าเพิ่งแบ่งใจให้ใครได้ไหมเพราะเขากำลังพยายามที่จะชัดเจนกับคุณอยู่นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารน่าจะเป็นการแบบว่า คือคำมั่นสัญญาเนี่ยแหละว่ายังไงเขาก็ชัดเจนกับคุณยังไงเขาก็เลือกคุณนะแต่อย่าเพิ่งไปปันใจให้กับใครได้ไหมนะคะรอเขาหน่อยนะเขากำลังรีบจะชัดเจนกับคุณอยู่นะ แล้วเขาก็คิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาแบบเนี้ยเขารักคุณหลงคุณขนาดเนี้ยดูจากพลังงานตรงเนี้ย สิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารอยากจะบอกคุณก็คือยังไงเขาก็ชัดเจนกับคุณยังไงเขาก็เลือกคุณเพราะเขาเลือกคุณแล้วนะแล้วเขาก็กำลังพยายามที่จะ เคลียร์ ปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆในชีวิตของเขาอ่ะเพื่อที่จะชัดเจนกับคุณเพื่อที่จะคบหาคุณได้อย่างยาวนานนั่นเอง นะ ใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้แม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย